คือต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่มหาลัยการค้าไทยเนี่ยเราตั้งใจที่จะตอบคำถามก็คือว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ภาพที่สำคัญคือเราพยายามที่จะหาคำตอบว่า บรรยากาศตรุษจีนเนี่ยได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การเมืองหรือไม่นะครับนั่นคือข้อแรกที่เราหา ข้อที่สองคือคนเนี่ยเครียดกับเรื่องการเมืองแค่ไหน นี่คือข้อที่สองที่เราจะหาคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้นเอาอันแรกก่อนก็คือว่า จุดที่จะเห็นเนี่ยถ้าเราตัดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทิ้ง นะครับเพราะเป็นปีที่เราเพิ่งผ่านมหาอุทกภัย คือวิธีดูตารางนี้เนี่ยเพื่อให้เห็นนะครับว่าวิธีเราดูคือว่าปี ห้าสี่ เนี่ยเศรษฐกิจโต ศูนย์จุดหนึ่ง คือปีน้ำท่วมคือบรรทัดสุดท้ายนะโต ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ นั่นหมายความว่าพอเศรษฐกิจในช่วงของไตรมาสสี่ผ่านพ้นจากน้ำท่วมเนี่ยพอช่วงตรุษจีนมกรากุมภาเนี่ยคนจะไม่ค่อยมีเงิน เพราะฉะนั้นปี ห้าห้า เนี่ยการเติบโตนะครับของตรุษจีนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นั่นคือสิ่งที่เรามองนะครับเพราะจะสังเกตเห็นว่านั่นคือจุดแรก ถ้าเราตัดปีที่น้ำท่วมทิ้งก็คือปี ห้าห้า การใช้จ่ายที่ผิดปกติเนี่ย ต้องบอกว่านะครับว่าการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับก็ถือว่า แย่มาตั้งแต่ปี ห้าสี่ เป็นต้นมา นั่นหมายว่าไปเทียบเคียงกับปี ห้าสาม นะครับที่สถานการณ์การเมืองเริ่มมีความตึงพอสมควร นะครับก็คือจะสังเกตว่าปลายปี ห้าสอง เนี่ยเศรษฐกิจไทยติดลบ สองจุดสาม นะครับ สองจุดสาม แล้วก็ปี ห้าสาม การเมืองเริ่มมีความเข้มขึ้นระดับหนึ่ง คือปี ห้าสาม ปี ปี ห้าสอง ห้าสาม ในการเมืองเริ่มเข้มขึ้นที่จะมีนปชนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายตรุษจีนปีนั้นเนี่ยจึงโตแค่ สี่จุดสี่ โดยรวม นะครับ เพราะจะสังเกตเห็นว่า ถ้าเทียบการเมืองเทียบระหว่างกันเนี่ยการใช้จ่ายในช่วงตรุษจีนปีนี้มีผลกระทบทางการเมืองน้อยกว่า ในปี ห้าสาม แต่ก็ถือว่าแย่สุดในรอบ นะครับตั้งแต่ปี ห้าสี่ เป็นต้นมานะครับนี่คือการที่เราประเมินอันแรกนะครับ เราคิดว่าช่วงนี้เนี่ย มีการเลือกตั้ง ด้วยถ้าเป็นธรรมเนียมปกติเนี่ยเม็ดเงินที่จะสะพัดในการเลือกตั้ง สี่หมื่น ห้าหมื่น ล้านเนี่ยมันน่าจะไปทำให้บรรยากาศตรุษจีนคึกคัก แต่ก็ปรากฏว่าบรรยากาศตรุษจีนก็ไม่ได้คึกคักมากครับขยายตัวเป็นแค่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะมาจากเศรษฐกิจที่ปีแล้วเติบโตเพียง สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และไตรมาสสี่เศรษฐกิจโตเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้คนมีความรู้สึกว่าเศรษฐกิจไม่ดี พอมาเจอสถานการณ์การเมืองก็เลยระมัดระวัง และเงินเลือกตั้งก็ยังไม่มานะครับเงินจำนำก็คือเงินประกันจำนำข้าวเนี่ยก็ยังไม่มามีแต่ใบประทวน ตอนนี้เลือกระหว่างเงินมาก่อนหรือม็อบมากรุงเทพก่อนนะครับ มันเป็นสองทางสองสองจุดอยู่เพราะนั้นจะสังเกตว่าชาวนาพอไม่มีตังค์นะครับการเมืองมีข้อติดขัด แล้วก็สิ่งที่มันซึมเนี่ยทำให้การใช้จ่ายในช่วงตรุษจีนปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ถือว่าค่อนข้างจะไม่ค่อยโดดเด่นคึกคัก แต่มูลค่าก็ยังขยายนะครับยังขยายตัวนะฮะแล้วก็พื้นที่ต่างๆอาจารย์ชาได้บอกหมดแล้วตอนนี้เรามาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งแรกเนี่ยกลุ่มตัวอย่างบอกว่าเขาใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยเพราะของมันแพง เพราะฉะนั้นสังเกตว่าโพลเนี่ยออกมาคล้ายๆกันคือคนเนี่ยเตรียมเงินไว้ใช้จ่ายมากขึ้นเนี่ยอันเนื่องมาจากของนี่มันแพงในมุมมองของเขานะครับ ของมันแพงกว่าเดิม แต่บางส่วนที่ใช้เงินน้อยลงมูลค่าน้อยลงคือปริมาณของก็ลดลงและใช้เงินน้อยลงเพราะเศรษฐกิจแย่แล้วก็การเมืองที่ไม่แน่นอนทำให้เขาไม่รู้ว่าเศรษฐกิจจะดีไหมจึงทำให้เขาต้องลดค่าใช้จ่ายลง สังเกตว่ากลุ่มแรกๆเนี่ยนะครับที่อยู่ในด้านล่างเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับเกือบประมาณนะฮะก็คือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามในสี่เนี่ยตอบว่ามันเป็นเพราะเศรษฐกิจไม่ดีและการเมืองไม่ดีทำให้เขาต้องดูแลการใช้จ่ายตัวเอง แต่คนที่ตอบว่าของดีขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะเขาใช้จ่ายมากขึ้นเนี่ยเพราะของแพง เพราะสังเกตนะครับว่ามันอยู่ในหมวดของโทนลบทั้งหมดตรุษจีนเนี่ยที่คนตัวกลุ่มตัวอย่างที่ส่วนใหญ่ที่จะตอบสังเกตว่าคนที่มีรายได้มากขึ้นโบนัสมากขึ้นเนี่ยรวมเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือรายได้เพิ่มกำไรเพิ่มโบนัสเพิ่มเนี่ยรวมแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองเพราะ ตรุษจีนปีนี้เนี่ยไม่ได้มีการจับจ่ายใช้สอยโดยพฤติกรรมในเชิงบวก คือไม่ใช่มาจากรายได้ไม่ใช่ไม่ใช่มาจากภาวะเศรษฐกิจคือถ้ารวมกันสามบรรทัดแล้วก็บรรทัดที่สี่เศรษฐกิจดีขึ้นด้วยเนี่ยก็จะเกิดประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ นะครับที่ตอบในเชิงบวกแต่ถ้ารวมเบ็ดเสร็จเนี่ยสังเกตเห็นนะฮะส่วนบนเนี่ยของแพงและข้างล่างเนี่ยก็คือเศรษฐกิจที่ไม่ดีเนี่ยปัจจัยในเชิงลบยังปกคลุมบรรยากาศตรุษจีนแต่นี่มาดูว่าเขาใช้จ่ายไงนะฮะเดี๋ยวขอกลับมาสไลด์หน้าสิบสี่นะครับ สไลด์หน้าสิบสี่เนี่ยสังเกตเห็นว่าการใช้จ่ายเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้จ่ายในส่วนที่ ทำบุญเยอะ นะครับมหาลัยการค้าไทยตั้งข้อสังเกตเสมอฮะทุกครั้งที่มีภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีเนี่ยคนจะเน้นทำบุญแล้วก็ตรุษจีนปีนี้เนี่ยการไหว้บรรพบุรุษเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขาจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ไม่แปลกใจเลยว่าการใช้จ่ายตรุษจีนเนี่ยเป็นรักษาธรรมเนียมปฏิบัติเพราะเศรษฐกิจเนี่ยพอไม่ดีปั๊บก็ต้องปฏิบัติต่อบรรพบุรุษอย่างดีนะครับ เต็มที่ นะครับจะสังเกตว่าหมวดที่เราสังเกตก็คือว่าการซื้อของอุปโภคบริโภคลดลง เป็นเปอร์เซ็นต์คนตอบที่ลดลงนะครับ นะฮะแล้วก็เราก็จะสังเกตนะครับว่า ภาพที่เราเห็นชัดมากพอเขาจับจ่ายใช้สอยน้อยลงเนี่ยนะฮะ เขาก็จะมีภาพที่เรียกว่ายังดูแล้วก็ยังระมัดระวังและพร้อมๆกับการเดินทางไปห้างเนี่ยมันก็ลดลง ซึ่งสังเกตว่ามันก็อาจจะไม่อยากจะจับจ่ายใช้สอยอะไรมากนัก นะครับ การใช้จ่ายสินค้าฟุ่มเฟือยอาจจะดูนิ่งนะครับการไปสวนสนุกอาจจะดูน้อยลงการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยให้คนอื่นอาจจะดูโครงเส้นของว่าแต่ภาพออกมาคือการจับจ่ายใช้สอยโดยภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะ นะครับแต่การ ใช้จ่ายเนี่ยนะครับอาจจะอยู่ในหมวดของธรรมเนียมปฏิบัติที่ต้องเที่ยวก็ต้องไปเที่ยวนะทำบุญก็ต้องทำไหว้เจ้าก็ต้องไหว้นะครับคนทำบุญเนี่ยจะมีสัดส่วนมากขึ้นนะครับ แต่สังเกตเห็นว่าการให้แต๊ะเอียเนี่ย จะมีคนตอบน้อยลงพอสมควร เห็นไหมสัดส่วนที่น้อยลงเนี่ยเป็นสัดส่วนที่เยอะการท่องเที่ยวเนี่ยสัดส่วนน้อยลงเนี่ยจะเยอะเห็นไหมฮะ แล้วก็การใช้จ่ายให้คนอื่นเนี่ยสัดส่วนน้อยลงเนี่ยจะเยอะ สังเกตนะครับว่ามันเป็นการสะท้อนถึงถึงการระมัดระวังในการใช้จ่าย คือการรักษาประเพณีเนี่ยรักษาเหมือนเดิม แต่การใช้จ่ายที่เขาคิดว่ามันไม่มีความจำเป็นที่อาจจะลดได้เนี่ยยังมีส่วนของการลด เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้บรรยากาศของความคึกคักเนี่ยมันไม่ได้คึกคักอย่างเต็มที่นะครับ คือเราจะดูว่าเขาเนี่ย มูลค่าเนี่ยเขาจะใช้จ่ายมากขึ้นกลุ่มตัวอย่างตอบแบบนั้น แต่ว่าปริมาณเนี่ยส่วนใหญ่จะตอบว่าไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นสัญญาณที่ชัดอันที่หนึ่งนะครับ สัญญาณที่ชัดอันที่สองเนี่ยคือสัดส่วนของการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยกับเพิ่มขึ้นมากเนี่ยจะย่อลง คือปีที่แล้วเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยกับเพิ่มขึ้นมากเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้จะเหลือประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าคนเนี่ยยังระมัดระวังการซื้อของเนี่ยส่วนใหญ่ยังซื้อของในสัดส่วนที่ใกล้เคียงเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือภาพของบรรยากาศตรุษจีนที่เราจะ คิดนะฮะ สิ่งที่เราจะสรุปนะครับ คนเนี่ยห่วงการเมืองจากหน้าเมื่อกี้ที่อาจารย์วิชาได้พูดนะครับ แต่ภาพที่เราบอกเลยว่า คนบอกว่าโดยภาพเนี่ยมันจะคึกคักน้อยกว่า คือคนระมัดระวัง เพราะบรรยากาศตามความรู้สึกเนี่ยคนจะตอบว่าคึกคักน้อยกว่านะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยถ้าเราจะสรุปเป็นพาดหัวเนี่ยต้องบอกว่าตรุษจีนนั้นคึกคักกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยครับ เหตุผลเพราะว่าการคึกคักที่เท่ากันกับคึกคักมากกว่า การซื้อของจำนวนชิ้นที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าตรุษจีนปีนี้กล่อยเพราะการเมืองนะไม่ใช่ครับ บรรยากาศเหมือนกับปีที่แล้วครับ นะครับบรรยากาศเนี่ยเหมือนกับปีที่แล้ว โดยเฉพาะยิ่งในเขตต่างจังหวัดที่ไม่ได้รับผลกระทบกระเทือนเนี่ยเราคิดว่าบรรยากาศเป็นปกตินะครับ น่าจะมีความคึกคักระดับหนึ่ง แต่ในกรุงเทพอาจจะเป็นลักษณะของการที่ไม่ได้ถือว่าคึกคัก อย่างโดดเด่นโดยเปรียบเทียบกับภูมิภาคอื่น เพราะว่าอาจจะมีผลของ การชุมนุมทางการเมืองที่อาจจะทำให้บรรยากาศอาจจะไม่คึกคักมาก แต่ถ้าถามว่าตรุษจีนปีนี้เราก็คิดว่าน่าจะคึกคักนะครับ ใกล้เคียงกับปีที่แล้ว นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าไม่มีผลกระทบอื่นๆเนี่ยมันควรจะคึกคักมากกว่านี้ จริงๆเนี่ยเดิมเนี่ยเราคิดว่าตรุษจีนปีนี้ควรจะ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้วอยู่ในระดับใกล้เคียงปีแล้วนะครับ นั่นคือปีแล้วเนี่ยมันเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้มันเหลือแค่ประมาณ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งที่มหาลัยการค้าไทยเองเนี่ย จะประเมินอย่างต่อเนื่องว่าผลกระทบจากการเมืองเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าการออกพรกสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อวานเราโทรสุ่มกลุ่มตัวอย่างที่เราสอบถามนะครับแล้วก็เช็คดูปรากฏว่าคนยังไม่ได้มีความมุมมองเปลี่ยนแปลงไปจากการเปลี่ยนพรบความมั่นคงเป็นพรกสถานการณ์ฉุกเฉินคนยังมองว่าบรรยากาศยังใกล้เคียงเดิมการจับจ่ายใช้สอยในช่วงตรุษจีนยังใกล้เคียงเดิมไม่มีการเปลี่ยนมุมมองเพียงแต่การตอบว่าไม่แน่ใจลังเลเนี่ยจะเริ่มมีมากขึ้นเพราะเขาไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง นะครับเพราะนั้นถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจนถึงตรุษจีนนะครับก็คิดว่าคำตอบตรงนี้ยังเป็นคำตอบที่เราคิดว่าน่าจะเป็นคำตอบที่เราใช้อยู่ แต่สิ่งที่จะย้ำก็คือว่ามหาลัยการค้าไทยเดิมที่เราประเมิน เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน ล้านบาทต่อวันที่มีผลกระทบในเชิงลบเนี่ยนะครับ เราใช้เงื่อนไขว่าการจับจ่ายใช้สอยเนี่ย จะลดลงเฉลี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในเขตกรุงเทพเนี่ยจะลดลงประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในการจับจ่ายใช้สอยและต่างจังหวัดจะลดลง หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เราเชื่อว่าคำตอบนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นนะครับว่าการจับจ่ายใช้สอยนั้นลดลงอยู่ในระดับปานกลางและน้อยณข้อมูลปัจจุบันนะครับ การจับจ่ายใช้สอยยังบริโภคในระดับปานกลางและน้อยที่ลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มีผลมากผลกระทบเนี่ยมันจะปานกลางเพราะ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเขตกรุงเทพและต่างจังหวัด หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นกรอบที่เราคิด เหมือนเดิม จะสังเกตว่าคนที่มีผลกระทบมากเนี่ยจะมีแค่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะสังเกตนะครับว่าบรรยากาศการเมืองณขณะนี้ยังไม่ได้ทำร้ายนะครับการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนมากจนเกินไป เรายังยืนยันตัวเลขว่าตัวเลข ผลกระทบนะครับ ในเขตนะฮะกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเนี่ยนะครับโดยรวมประมาณ เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน นะฮะล้านบาทต่อวัน นะครับหรือประมาณสัปดาห์ละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้าน นะครับและจะเป็นเขตกรุงเทพที่จะมีผลกระทบมากหน่อยคือ สามพัน ล้านถึง เจ็ดพัน ล้านที่เป็นผลกระทบต่อสัปดาห์ นะครับนั่นคือสิ่งที่เรายังยืนยันมุมเดิม สิ่งหนึ่งเนี่ยที่กลุ่มตัวอย่างจะค่อนข้างกังวลก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนั่นหมายความว่ากลุ่มตัวอย่างที่เป็นตัวเขาเนี่ย เขาจะท่องเที่ยวนะครับ น้อยด้วยและเขาห่วงว่าจะมีปัญหาท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนกลัวในเรื่องการเมืองคือห่วงใยในเรื่องของภาพของการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นผลกระทบซึ่งยังอยู่ในการประเมินของเราอยู่ก็คือว่าคนไทยเนี่ยจะเที่ยวในไทยน้อยลงด้วย นะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบของการท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งเรานะครับได้ประเมินไว้เนี่ยนะครับว่าผลกระทบของการท่องเที่ยวสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งพัน ล้านเนี่ยนะครับก็ยังเป็นกรอบที่เรามองเหมือนเดิม ตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างประเทศอาจจะลดลงบ้างแต่คนไทยเนี่ยจะเที่ยวน้อยลงนะครับและเขาห่วงใยเรื่องเศรษฐกิจนะฮะนั่นคงภาพโดยรวมนะครับว่าผลกระทบจากการเมืองนั้นสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นเรายังเห็นว่ายังไม่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจมากขึ้น แต่เป็นความห่วงใยที่คนกลัวว่าถ้าเกิดรัฐบาลนะครับดำเนินการและทำให้นะครับสถานการณ์นั้นมีความตึงเครียดมากขึ้น นะครับหรือทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับชุมนุมแล้วเกิดความตึงเครียดมากขึ้นและนำไปสู่ความรุนแรงเนี่ยผลกระทบทางเศรษฐกิจที่จะมีต่อการท่องเที่ยวจะเป็นลำดับแรก นะครับและเป็นจุดสำคัญเพราะว่าภาพของนักท่องเที่ยวที่ สองเดือนที่ผ่านมาที่เข้ามาเดือนละประมาณสองล้านห้าแสนคนโดยเฉลี่ยนะครับในเดือนพฤศจิกาธันวาถือว่าเป็นตัวเลขสถิติที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ในรายเดือน แสดงว่าสถานการณ์การเมืองที่ผ่านมานั้นไม่ได้สร้างความบอบช้ำให้กับการท่องเที่ยว